ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอซาอูล ญิเกซกองกลางป้ายแดงของเชลซีมีโอกาสประเดิมสนามในเกมสุดสัปดาห์นี้ทันที เพราะทำผลงานในช่วงการฝึกซ้อมเข้าตาเฮดโค้ชโธมัส ทูเคิ่ล ฟุตบอลดอทลอนดอนสื่ออังกฤษรายงานว่าซาอูลปรับตัวเข้ากับเชลซีได้อย่างรวดเร็วในการฝึกซ้อมสัปดาห์แรกภายใต้การคุมทีมของทูเคิ่ลสร้างความประทับใจให้กับโค้ชชาวเยอรมันอยู่ไม่น้อย เวลานี้ทูเคิ่ลนำลูกทีมลงซ้อมโดยไม่มีตัวหลักหลายคนที่กำลังรับใช้ทีมชาติของตัวเองและซาอูลที่ถูกจับตามองเพราะเป็นการเข้ามาร่วมทีมในสัปดาห์แรกสามารถทำได้ดีในสนามซ้อมคอบแฮมและแสดงบทบาทของตัวเองออกมาให้เห็น จนมีโอกาสที่จะถูกส่งลงประเดิมสนามทันทีในเกมพรีเมียร์ลีกที่พบกับแอสตันวิลล่าในวันเสาร์นี้ ทั้งนี้ตามระบบการเล่น สาม สี่ สาม ของทูเคิ่ลซาอูลจะถูกจัดอยู่ในแผงกองกลางที่ต้องแย่งชิงตำแหน่งกับจอร์จินโญ เอ็นโกโล กองเต้และมาเตโอ โควาซิชจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเบียดลงตัวจริง สำหรับซาอูลวัย ยี่สิบหก ปีย้ายจากแอตเลติโกมาดริดมาอยู่กับเชลซีในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายซัมเมอร์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาโดยสัญญายืมตัวตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง พร้อมเงื่อนไขซื้อขาดหลังจากนั้น มีรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกและเรอัลมาดริดแสดงความสนใจที่เซ็นสัญญาคว้าตัวอันโตนิโอ รูดิเกอร์กองหลังจากเชลซีมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ปรากำลังวัย ยี่สิบแปด ปีแทบจะไม่รับโอกาสลงสนามภายใต้การคุมทีมของแฟร้งค์ แลมพาร์ดในทัพสิงห์บลูก่อนที่กุนซือร่วมชาติอย่างโธมัส ทูเคิ่ลจะเข้ารับตำแหน่งเจ้าตัวจึงได้กลับมาลงสนามต่อเนื่องและเป็นกำลังสำคัญของทีมอีกครั้ง อย่างไรก็ตามสัญญาของเขากับทีมเหลืออยู่เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นและสถานการณ์การเจรจายังคงไม่มีความคืบหน้าแม้ทางสโมสรและทูเคิ่ลเองก็ได้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าพวกเขาต้องการรั้งนักเตะอยู่กับทีมต่อ ล่าสุดรายงานจากฟิชเคสเผยว่าเป็นทางเสือใต้และราชันชุดขาวที่พร้อมจะเปิดศึกแย่งลายเซ็นนักเตะมาร่วมทีม โดยพวกเขาสามารถเจรจาเซ็นสัญญากับนักเตะในแบบฟรีเอเย่นได้ตั้งแต่ช่วงมกราคมนี้ เชลซีสนใจปีกโคลอมเบียฟานเก่าชื่นชมแท็กติกทูเคิ่ล สิงห์บลูตกเป็นข่าวกับเอเมอร์สันโรดริเกซตัวรุกทีมชาติโคลอมเบีย รายงานจากโกระบุว่าปีกรายนี้กลายเป็นที่ต้องการของสโมสรทั่วยุโรปหลังโชว์ฟอร์มน่าประทับใจต่อเนื่อง ปัจจุบันเขาค้าแข้งให้กับสโมสรมิลโลนาริออสในประเทศบ้านเกิดแต่เอเย่นนักเตะได้เปรยถึงการไปค้าแข้งที่ยุโรป สำหรับนักเตะตำแหน่งปีกผมอยากจะแนะนำเอเมอร์สันโรดริเกซลิวาลโดเขากล่าวนักเตะสัญชาติโคลอมเบียผู้เกิดในปี สองพัน เขาเล่นอยู่กับมินโลนาริออสและได้รับการจับตามองจากแมนซิตี้และเชลซีไปแล้ว โรดริเกซลงสนาม ยี่สิบสอง นัดในฤดูกาลที่ผ่านมายิงได้ สาม ประตูพร้อมจัดอีก หนึ่ง แอสซิสต์ กัลลาเกอร์พูดถึงการร่วมงานกับโค คอนเนอร์ กัลลาเกอร์มิดฟิลด์สิงห์บลูพูดถึงความตื่นเต้นในการทำงานร่วมกับแอชลีย์ โคลอดีตแบ็กซ้ายเชลซีในทีมชาติอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด จากบทสัมภาษณ์กับ Evening Standard นักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่ปัจจุบันย้ายไปเล่นให้กับคริสตัลพาเลซด้วยสัญญายืมตัว ยกย่องอดีตผู้เล่นทีมชาติอังกฤษว่าเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลก ผมไม่เคยร่วมงานกับเขาและผมก็ตื่นเต้นครับ กัลลาเกอร์กล่าว ผมมองดูเขาเป็นแบบอย่างในฐานะแฟนบอลเชลซี เขาเคยเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดของโลก โคเพิ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยโค้ชของลีคาลีนายใหญ่สิงโตคำราม ยู ยี่สิบเอ็ด คนใหม่ โดยมีเป้าหมายที่สร้าง Impact ให้ได้ทันที เขาสามารถสอนผมได้หลายอย่าง กาลาเกอร์กล่าวเสริม เขาเป็นคนที่สุดยอดมาก และผมก็เฝ้ารอการได้ทำงานร่วมกับเขา หลุยส์ ฟานกัลนายใหญ่ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้กล่าวยกย่องโธมัส ทูเคิ่ลตั้งแต่ย้ายเข้ามาทำงานให้กับเชลซี ระหว่างงานแถลงข่าวอดีตนายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนตำหนิเรื่องสไตล์การเล่น หลังพาทีมชาติเก็บได้ สี่จากหก แต้ม ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก แบบนั้นคือฟุตบอลที่เน้นเกมรับในสายตาของคุณเหรอ ฟานกัลถามนักข่าวถึงสไตล์การเล่นของทูเคิ่ลกับแผน ห้า สาม สอง หรือ ห้า สอง สาม คุณก็สามารถเล่นเกมรุกที่ยอดเยี่ยมได้เหมือนกัน ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง หรือ สาม ห้า สอง ที่กุนซือชาวเยอรมันนิยมใช้ ช่วยให้เดอะบลูคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกและจบท็อปโฟร์ในซีซั่นที่ผ่านมา เฮดโค้ชเนเธอร์แลนด์ยังระบุด้วยว่าเขาสนุกมากกว่าในการดูเชลซีสำหรับเกมแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศ เชลซีแสดงให้เห็นทุกครั้ง ฟานกัลเสริมถึงสไตล์การเล่นของโค้ชชาวเยอรมัน และผมขอสดุดีมิสเตอร์ทูเคิลเพราะเขาเข้าไปทำงานตอนกลางทางของฤดูกาลด้วย ผมรู้ว่าเขาเชื่อมั่นในตัวผม คริสเตนเซนพูดถึงความไว้ใจของทูเคิล อันเดรส คริสเตนเซนกลายเป็นตัวหลักทั้งกับสโมสรและทีมชาติในฤดูกาลนี้ เขาอยู่ในช่วงที่มีผลงานคงเส้นคงวามากที่สุดในอาชีพค้าแข้ง โดยเจ้าตัวระบุว่าศรัทธาจากผู้จัดการทีมมีอิทธิพลสำคัญต่อสิ่งดังกล่าว กองหลังชาวเดนมาร์กทำผลงานน่าประทับใจให้กับเชลซีในช่วงเปิดซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ช่วยให้พวกเราเก็บคลีนชีทในเกมเอาชนะคริสตัลพาเลซและอาร์เซนอล นอกจากนี้ยังโชว์เกมรับอันแข็งแกร่ง ช่วยต้านทานลิเวอร์พูลแม้พวกเราจะมีนักเตะน้อยกว่า หลังจากริสเจมโดนใบแดงที่แอนฟิลด์ก็ตาม ในเวทีระดับชาติแข้งวัย ยี่สิบห้า ปีมีส่วนร่วมทุกนาทีใน สอง เกมแรกของศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ช่วยให้เดอะเดนเอาชนะสกอตแลนด์และฟาโรไอซ์แลนด์ รักษาสถิติคว้าชัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่ม F ปราการหลังจากทีมอะคาเดมี่ได้ให้สัมภาษณ์สะท้อนถึงความรู้สึกที่โอเคของเขาในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ณเวลานี้ พวกเราคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกและซูเปอร์คัพ ดังนั้นผมจึงมีความสุขมากที่ได้อยู่กับสโมสรในเวลานี้ เขากล่าว ผมรู้สึกว่าเชลซีคือทีมที่ใช่ในประเทศอังกฤษ การลงสนาม สิบเก้า จาก ยี่สิบเจ็ด นัดของคริสเตนเซนเมื่อซีซั่นที่แล้ว เกิดขึ้นภายใต้การคุมทีมของโธมัส ทูเคิ่ล ซึ่งเขายอมรับว่านายใหญ่ชาวเยอรมันมีอิทธิพลสำคัญต่อการกลับมาทำผลงานที่ดีได้อีกครั้ง ผมรู้ว่าเขาเชื่อมั่นในตัวผม แข้งอะคาเดมี่ว่าต่อ ผมมีบทบาทสำคัญตั้งแต่เขาเข้ามาคุมทีม ผมเจอกับช่วงเวลาที่ลำบาก แต่โชคดีที่ตอนนี้ทุกอย่างมันกำลังไปได้สวย โลกนี้สิ่งต่างๆสามารถเคลื่อนไหวไปได้อย่างรวดเร็ว แต่เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือผมไม่เคยยอมแพ้ คริสเตนเซนจะกลับมาที่คอปแฮมในสัปดาห์นี้ก่อนการแข่งขันพรีเมียร์ลีกกับแอสตันวิลล่าซึ่งเขาน่าจะได้ลงคุมเกมรับอีกครั้งเพื่อเผชิญหน้ากับแข้งอย่างแดนนี่อิงโอลิวัตกินส์และผองเพื่อน เซนเตอร์แบ็กของเราทราบดีว่าในการแข่งขันระดับสูงนักเตะไม่สามารถหยุดพักได้เลยโดยสิงห์บลูมีเป้าหมายสานต่อสถิติไร้พ่ายในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลและต้องพยายามทำแต้มเพื่ออยู่ในโซนหัวตารางต่อไป อย่างที่ผมเคยเจอมาก่อนทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วเขาเสริมบางครั้งอยู่ดีๆนักเตะคนอื่นก็โชว์ฟอร์มได้ดีหรืออาจจะได้รับโอกาสซึ่งคุณอาจจะต้องไปนั่งอีกครั้ง แต่ในตอนนี้มันเป็นเรื่องที่เจ๋งมากในการได้มีส่วนร่วมสำคัญกับทีม สิงห์บลูตะลุยทีมชาติชัยชนะและสถิติสำคัญของคริสเตนเซนโควาซิชและกิลมอร์ตบเท้าคว้าสามแต้ม อันเดรสคริสเตนเซนเพิ่มสถิติติดทีมชาติเดนมาร์กเป็นเกมที่ห้าสิบในค่ำคืนที่ทัพโคนมถล่มอิสราเอลขณะที่มาเตโอโควาซิชและบิลลี่กิลมอร์ต่างก็คว้าสามแต้มร่วมกับทีมชาติของตนเองเพิ่มโอกาสลุ้นผ่านเข้ารอบสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายคริสเตนเซนติดทีมชาติเป็นเกมที่ห้าสิบในวันที่เดนมาร์กใกล้ได้ตั๋วลุยเวิลด์คัพรอบสุดท้าย สองพันยี่สิบสอง เต็มทีแม้ว่าแข้งสิงห์บลูจะได้รับใบเหลืองในเกมล่าสุดนี้ทว่าเกมรับและเกมรุกที่แข็งแกร่งก็ส่งผลให้พลพรรคเดนคว้าชัยเหนืออิสราเอลแบบถล่มทลาย ห้าต่อศูนย์ ในการแข่งขันที่โคเปนเฮเกนพร้อมสถิติคว้าชัยชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รั้งจ่าฝูงกลุ่ม F อย่างเหนียวแน่นทิ้งห่างที่สองอยู่ถึงเจ็ดคะแนนและที่สำคัญหกเกมในรอบคัดเลือกนี้เดนมาร์กยังไม่เสียประตูให้ทีมใด ในกลุ่มเดียวกันสกอตแลนด์และกิลมอร์ได้สามคะแนนสำคัญรั้งอันดับสองของกลุ่มจากชัยชนะเหนือทีมเจ้าบ้านอย่างออสเตรีย หนึ่งต่อศูนย์ สตีฟ คลาร์กเฮดโค้ชทัพตาตันส่งกิลมอร์ลงสนาม แปดสิบแปด นาทีโดยประตูชัยในเกมนี้มาจากจังหวะที่ วี เอ อาร์ ช่วยชี้ชัดว่าสกอตแลนด์ได้จุดโทษในช่วง สิบห้า นาทีก่อนจะจบครึ่งแรก โควาซิชยังคงออกสตาร์ทให้โครเอเชียเช่นเคยซึ่งทัพตราหมากรุกโชว์แกร่งถล่มสโลวีเนียขาดลอย สามต่อศูนย์ โดยมาริโอปาสลิดอดีตแข้งเชลซีทำหนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ในเกมนี้โครเอเชียรั้งจ่าฝูงในกลุ่ม H แต้มเท่ากับรองจ่าฝูงอย่างรัสเซียถามว่าโครแอตมีผลต่างประตูได้เสียดีกว่าหนึ่งลูก ขยับมาที่เกมคัดบอลโลกในทวีปแอฟริกากันบ้างเอโดอาร์เมนดี้ช่วยเซเนกัลรั้งจ่าฝูงของกลุ่ม H จากชัยชนะล่าสุดที่ทีมบุกอัดคองโก สามต่อหนึ่ง นายด่านสิงห์บลูเกือบจะทำคลีนชีทในเกมนี้ได้อยู่แล้วทว่าเหมือนเหตุการณ์ซ้ำรอยจากเกมลีกนัดล่าสุดที่เชลซีเยือนลิเวอร์พูลเพราะเซเนกัลมาเสียจุดโทษช่วงท้ายครึ่งแรกและคองโกก็ยิงเข้าไป อย่างไรก็ดีเซเนกัลมายิงรัวสองประตูในครึ่งหลังโดยได้ประตูตอกย้ำชัยชนะในช่วงท้ายเกมจากจุดโทษของเซเดลมาเน่แนวรุกลิเวอร์พูล รวมสุดยอดแข้งสิงห์บลูเลือดน้ำหอม มาเซลเดอร์ซยี่อดีตกัปตันทีมเชลซีมีอายุครบ ห้าสิบสาม ปีในวันนี้ เจ็ด กันยายนเราขอใช้โอกาสนี้ย้อนไปดูเหล่าสุดยอดนักเตะที่เคยสวมเสื้อสีน้ำเงินให้กับสิงห์บลูและทีมชาติฝรั่งเศสตลอด สาม ทศวรรษที่ผ่านมา ฟรองก์เลเบิฟลงเล่นให้เชลซี สองร้อยสี่ นัด หนึ่งเก้าเก้าหกถึงสองพันหนึ่ง ยี่สิบสี่ ประตู เกียรติยศ เอฟ เอ คัพ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด สองพัน ลีกคัพ หนึ่งเก้าเก้าแปด คัพวินเนอร์คัพ หนึ่งเก้าเก้าแปด ซูเปอร์คัพ หนึ่งเก้าเก้าแปด ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสคนแรกที่เซ็นสัญญากับเชลซี เลเบิฟในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กย้ายมาจากสตาร์บวกเมื่อเดือนกรกฎาคม หนึ่งเก้าเก้าหก และมีส่วนสำคัญในความสำเร็จตลอดช่วง ห้า ฤดูกาลหลังจากนั้น โดยผลงานอันแข็งแกร่งในแดนหลัง การวางบอลยาวที่แม่นยำ และความเด็ดขาดในการสังหารจุดโทษที่เขายิงได้ สิบห้า ประตู จากโอกาส สิบเจ็ด ครั้ง มาเซล เดอเซยี ลงเล่นให้เชลซี สองร้อยยี่สิบสอง นัด หนึ่งเก้าเก้าแปดถึงสองพันสี่ เจ็ด ประตู เกียรติยศซูเปอร์คัพ หนึ่งเก้าเก้าแปด เอฟ เอ คัพ สองพัน เดอเซยีย้ำอยู่กับเชลซีในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด หลังคว้าแชมป์โลกกับทีมชาติฝรั่งเศส ซึ่งเขาได้กลายเป็นตัวหลักให้กับ เดอะบลูในอีก หก ซีซั่นถัดมา พร้อมสืบทอดปลอกแขนกัปตันทีมจากเดนิสไวท์และฝึกสอนศาสตร์การเล่นเกมรับให้กับจอห์นเทอร์รี่ เดอะร็อกยังได้ทำประตูสำคัญสำคัญ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือลูกโหม่งในเกมเอาชนะลิเวอร์พูลเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันสาม ที่ช่วยให้พวกเราคว้าตั๋วผ่านเข้าไปเล่นแชมเปี้ยนลีก ดิดิเย่ เดชอง ลงเล่นให้เชลซี สี่สิบเจ็ด นัด หนึ่งเก้าเก้าเก้าถึงสองพัน หนึ่ง ประตู เกียรติยศ เอฟ เอ คัพ ปี สองพัน กุนซือทีมชาติฝรั่งเศสคนปัจจุบันอยู่ค้าแข้งในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์เพียงฤดูกาลเดียว แต่เขาได้แสดงให้เห็นถึงคลาสการเล่น โดยเป็นหัวใจสำคัญในแผงมิดฟิลด์ช่วยพวกเราคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ และผ่านไปถึงรอบก่อนรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกในการมีส่วนร่วมเป็นครั้งแรกของพวกเราในรายการนี้ โคลดมาเกเลเล่ลงเล่นให้เชลซี สองร้อยสิบเจ็ด นัด สองพันสามถึงสองพันแปด สอง ประตู เกียรติยศพรีเมียร์ลีก สองพันห้า สองพันหก เอฟ เอ คัพ สองพันเจ็ด ลีกคัพ สองพันห้า สองพันเจ็ด เขาถูกเซ็นสัญญามาจากเรอัลมาดริดในปี สองพันสาม โดยมาเกเลเล่ค้าแข้งที่เรอัลมาดริดอยู่ ห้า ซีซั่น มีส่วนสำคัญช่วยให้ทีมได้แชมป์พรีเมียร์ลีก สอง สมัย ลีกคัพ สอง สมัย และ เอฟ เอ คัพ อีก หนึ่ง สมัย ความเก่งกาจในการเล่นมิดฟิลด์ตัวรับของดาวเตะรายนี้ทำให้มีการตั้งชื่อเรียกตำแหน่งของเขาว่าตำแหน่งมาเกเลเล่ ฟอรองมาลูดา ลงเล่นให้เชลซี สองร้อยยี่สิบเก้า นัด สองพันเจ็ดถึงสองพันสิบสาม สี่สิบห้า ประตู เกียรติยศแชมเปี้ยนลีก สองพันสิบสอง พรีเมียร์ลีก สองพันสิบ เอฟ เอ คัพ สองพันเก้า สองพันสิบ สองพันสิบสอง ตัวรุกทางกราบซ้ายผู้มีส่วนสำคัญช่วยให้ทีมได้แชมป์ เอฟ เอ คัพ เมื่อปี สองพันเก้า และการคว้าดับเบิลแชมป์พรีเมียร์ลีกกับ เอฟ เอ คัพ ในซีซั่นถัดมา ซึ่งเขากดไปถึง สิบสี่ ประตู มาลูดาเป็นดาวซัลโวในพรีเมียร์ลีกของเชลซีฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด โดยการยิงไป สิบสาม ลูก จากนั้นได้ลงสนามในความสำเร็จของ เอฟ เอ คัพ และแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศในซีซั่นต่อมา นิโคล่า อาเนลกา ลงเล่นให้เชลซี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นัด สองพันแปด ถึง สองพันสิบสอง ห้าสิบเก้า ประตู เกียรติยศพรีเมียร์ลีก สองพันสิบ เอฟ เอ คัพ สองพันเก้า สองพันสิบ อาเนลกาย้ายจากโบตันวันเดอร์มากับเชลซีในปี สองพันแปด โดยกองหน้ารายนี้มีช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในอาชีพค้าแข้งร่วมกับพวกเรา หลังจากได้แชมป์ เอฟ เอ คัพ และได้รับรางวัลรองเท้าทองคำพรีเมียร์ลีกจากการยิง สิบเก้า ประตูในปี สองพันเก้า ก่อนมีส่วนสำคัญในการคว้าดับเบิลแชมป์ของทีมในฤดูกาลต่อมา เอ็นโกโล กองเต้ลงเล่นให้เชลซี สองร้อยยี่สิบเอ็ด นัด สองพันสิบหก ถึงปัจจุบัน สิบเอ็ด ประตู เกียรติยศแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด พรีเมียร์ลีก สองพันสิบเจ็ด เอฟ เอ คัพ สองพันสิบแปด ยูโรปาลีก สองพันสิบเก้า ซูเปอร์คัพ สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกับเลสเตอร์ซิตี้ กองเต้ได้มีอิทธิพลสำคัญในแผงมิดฟิลด์ ซึ่งพวกเราชูถ้วยแชมป์ลีกในปี สองพันสิบเจ็ด ทำให้เขาได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี รวมถึงรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของสมาคมนักเตะอาชีพ หรือ พี เอฟ เอ เขาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกกับทีมชาติฝรั่งเศสในปี สองพันสิบแปด และทำผลงานที่สุดยอดอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยได้รับรางวัล Man of the Match ในการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศ ที่พวกเราคว้าชัยเหนือแมนซิตี้ โอลิเวีย ชิรู ลงเล่นให้เชลซี หนึ่งร้อยสิบเก้า นัด สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด สามสิบเก้า ประตู เกียรติยศแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด เอฟ เอ คัพ สองพันสิบแปด ยูโรปาลีก สองพันสิบเก้า นักเตะผู้เป็นขวัญใจแฟนบอลเชลซี ชิรูยิงประตูสำคัญช่วยพวกเราคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ สองพันสิบแปด และยูโรปาลีก สองพันสิบเก้า และในเส้นทางแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เขากลายเป็นผู้เล่นคนแรกที่ยิง สี่ ประตูในหนึ่งนัด ให้กับเชลซีในรายการดังกล่าว จากเกมที่พวกเราบุกถล่มเซบีย่า สี่ต่อศูนย์ พร้อมคว้ารางวัลลูกยิงยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของสโมสร ในจังหวะจักรยานอากาศจากเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่พวกเราเอาชนะแอตเลติโกมาดริด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ